เบิ่งผู้บ่าวฝรั่ง อ้าความความจริงเป็นผู้สาวนี่ล่ะสบายดีทุกคนมาวันนี้มาเจอกันอีกแล้วก็สาวติ๊กซองสะใภ้ฝรั่งเศส มื้อนี้เลิกเวียกไวก็คือว่ามื้อนี้ อาทิตย์ตั้งแต่อันสติ๊กมือมือพักสี่มือบ่สี่มือแล้วก็พักมาแล้วกลับมา มื้อวานนี้เป็นมื้อที่หนึ่งมื้อนี้เป็นมื้อที่สองมื้อวานนี้มีสิบสามห้องมื้อนี้มีสิบห้องแล้วก็เลยแล้วเวียกไว และอีกอย่างมื้อนี้เฮ็ดเวียกนำกันสติ๊กเฮ็ดเวียกกับคนยูเครนเออเฮ็ดเวียกนำกันแล้วก็เลยแล้วไวกว่า มีเวลาหนึ่งชั่วโมงมานั่งเลยนี่เมื่อกี้ก็โทรแม่โทรมาหาก็ลมพอลมแม่เออ วิวดีดีตอนนี้นะ แบบช่วงนี้ละน้ำมันกำลังขึ้น นะโอเควินส่งข้อความมาว่ากำลังมาว่าซั่นนะ เพราะว่าต้องไปหาลูกสายโอ้ย แล้วไหวที่สุดเลยนะสติ๊กมักแต่ว่าทุกคนเวียกนี่เออกลับบ้านมื้อใดก็บอกว่าโอ้ยคนมักเวียกนี้แท้ว่าเวียกนี้แท้ว่าว่าซั่นเออ <laughs> สติ๊กมักไอ้ทุกคนมักคือมักเพราะมันเออ อันนี้สติ๊กซิมวาวสู่ทุกคนฟังทุกคนการมาอยู่ต่างประเทศเนี่ยบ่ว่าสิประเทศฝรั่งเศสประเทศไสก็อย่า แต่ว่าบ่ต้องไปฟังคนที่เขามาเว้าแล้วว่าจนกว่าเจ้าสิได้ไปอันไปเบิ่งโดยตาของเจ้าเองสินะเพราะว่าสติ๊กก่อนที่เอ่อก่อนที่สิได้อ่าไปเริ่มเวียกหรือว่าเฮ็ดเวียกอันหยังอันหนึ่งสิสติ๊กไปอ่านเบิ่ง Google ไปอ่านอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ต อ่าเขาจะมาแชร์ประสบการณ์ เราบัดบ้านเฮาได้ไปเฮ็ดคนเดียวล่ะอันสิมันแบบมันบ่คืออะสินะมันบ่แม่นเลยว่าซั่นซะ มันบ่แม่นเลย แบบตัวอย่างล่ะก่อนที่สติ๊กสิมาเฮ็ดอันมีสองเท้ามานั่งนำสติ๊กเออแต่สติ๊กบ่เป็นหยัง ก็คือก่อนที่สติ๊กสิมาเฮ็ดเวียกล่ะบ่ว่าสิตอนเฮ็ดเวียกอยู่แมคโดนัลด์แม่นบ่แมคโดนัลด์สติ๊กไปอ่านเบิ่งอินเทอร์เน็ตไป search เบิ่งประสบการณ์แม่นไผสิมาแชร์จังซั่นจังซี่แต่ไป search ไปไปอ่านไปอ่านแล้วก็มา อ่านเบิ่งแล้วเฮ็ดให้เฮาคิดหลายสินะคิดหลายแล้วก็เลยแบบ เวลาที่เฮามาเจอกับตัวจริงแล้วมันบ่แม่นอย่างที่เฮาไปอ่านประสบการณ์มาเลย ก็เลยอยากบอกทุกคนว่าบ่ต้องไปอ่านทุกคนเอ้ยถ้าแบบอันเฮียนฮู้ด้วยตัวเองดีกว่ามันมันสุดยอดอ่ะซั่นซะเออ แล้วแบบตอนที่สติ๊กสิมาเฮ็ดเวียกเป็นแม่บ้านโรงแรมนี่คือกัน สติ๊กไปอ่านอยู่อินเทอร์เน็ตอีก แล้วก็มีผู้สาวไทยบ่ว่าสาวไทยมาแต่เอเชียสิแล้วก็จะมาแชร์ประสบการณ์โอ้เฮ็ดเวียกแม่บ้านแล้วเมื่อยแต่เมื่อยว่าเจ็บหลังจังซั่นจังซี่สินะเออ แล้วบัดนี้แล้วสติ๊กได้มาเฮ็ดแล้วบ่มีหยังเมื่อยทุกคนเอ้ยอันนี้ผัวสติ๊กก็บอกว่าโอเค ถ้าบ่บ่ต้องไปอันเอามาใส่หัวหลายบ่ต้องไปอ่านหลายอัน experience หรือว่าประสบการณ์คนอื่นอะสินะ สำคัญก็คือเจ้าไปซอกด้วยตัวเองสินะ คนแก่อันเบื่อสติ๊กมานั่งอันสองนาทีแล้วก็ไปแล้วเพราะว่าสติ๊กเว้าเสียงดังเพราะว่าสติ๊กนั่งนี่ก่อนนะสติ๊กมีสิทธิ์เว้า <laughs> นั่งบ่มีหยังดอกเขาจะนั่งพักผ่อนแล้วเขาจะกลับไปเออ นั่นแหละนั่นแหละทุกคนบ่ต้องไปอ่านประสบการณ์การมาอยู่ต่างประเทศเนี่ยนะบ่ต้องไปอ่านมันมันบ่คือกัน ชีวิตทุกคนมันบ่คือกันเออ สติ๊กก่อนที่สติ๊กสิมาเฮ็ดเวียกแม่บ้านแล้วสติ๊กไปอ่านมาเอ้ย อ่านเบิ่งแล้วมีผู้สาวโอ้ยเมื่อยเวียกนี้เมื่อยเจ็บหลังเจ็บแอว แล้วก็ ที่เฮามาประสบพบพอแล้วก็ก็ธรรมดาทุกคนแบบเวียกมันก็บ่มีสิเมื่อยถึงเมื่อยว่าก็แม่นอยู่ สาวติ๊กอันนี้สาวติ๊ก confirm โดยประสบการณ์ของตัวเองเฮ็ดเวียกแม่บ้านนี่นะ femme de chambre <laughs> เฮ็ดเวียกแม่บ้านนี่นะก็คือว่าอาทิตย์ทำอิฐมือทำอิฐมือที่สองหั่นแหละ อันนี้เป็นนรกถ้าเจ้าสามารถผ่านมือทำอิฐหรือว่าอาทิตย์ทำอิฐไปแล้วก็ถือว่าสบายสบายแบบสาวติ๊กตอนนี้นี่สบายสบาย ก็คือว่าสาวติ๊กยากตอนว่าตอนไปอัน holiday แล้วไป vacances ไปแปดมื้อแล้วก็กลับมาเออกลับมาแล้วก็แล้วเจ็บหลังอะสินะอีกอย่างมันเฮ็ดอันเฮ็ดบนเฮ็ดเวียงมันมีสองสองประเภทมันห้องหนึ่งห้องน้อยแล้วเวลาแบบเฮาปูเตียงแล้วมันกึกกึกทางหลังกับขาเออ แต่ว่าซุมื้อนี้สบายละสบายละแล้วก็อีกอย่างก็เออ มันบ่ได้มันบ่ได้ทุกข์ทรมานบ่ได้ยากคือที่คนมาแซ่ให้เฮาฟังว่าซั่นซะเออ แบบตัวอย่างเมื่อวานนี้ได้สิบสามห้องเฮ็ดแล้วไวทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเฮา manage มื้อนี้แล้วอันได้สิบห้องก็แล้วไวทุกคนบ่ต้องเบื่ออะตอนนี้สาวติ๊กบ่แน่ใจว่าเป็นอันเมื่อกี้เป็นผู้ชายกวนตีนหรือว่าผู้หญิงกวนตีนเพราะว่า <laughs> มีผู้ชายดำละมาอยู่หันละมากวนอันผู้สาวค่อยสาวติ๊กคิดว่าน่าจะเป็นผู้สาวกวนตีน <laughs> พวกเราเฮ็ดหยังบ่ดีแต่บ่เออนั่นแหละแต่บ่สนใจดอก ทุกคนล่ะที่อันแม่บ้านที่เฮ็ดเวียกกันนะตบมือให้สาวติ๊กสาวติ๊กเก่งที่สุดว่าซั่นเลี้ยงลูกแบบอายุไล่เลี่ยกัน ทุกคนตบมือสาวติ๊กโอ้สาวติ๊กเก่งแต่ว่าสาวติ๊กอายุยังน้อยมีลูกสองคนแล้วเฮ็ดเวียกได้สุดยอดว่าซั่นแต่มันก็แบบถึงเฮาสิบ่เป็นคนมักหยองนะทุกคนแต่แบบได้ยินคำว่าแบบนี้นะมันก็ตื้นตันมันนั่นเนาะเออ <laughs> มันมันมันดีใจว่าซั่นซะสาวติ๊กบ่ได้เป็นคนมักหยองเลยสาวติ๊กเป็นคนมักฟังที่เขาจะว่าความจริงว่าซั่นซะเออหันแหละ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างมั่นใจในตัวเองนะ <laughs> เออ มั่นใจในตัวเองหันแหละอู้แบบมือนี้คือการมีอันผู้สาวหนึ่งผู้สาวแล้วเราก็เป็นคนแก่แล้วเป็นแบบอายุประมาณห้าสิบปีอะสิบอกเออเราอันมือนี้เราพาลูกสาวมาเฮ็ดเวียกนำเห็นลูกสาวเฮ็ดเวียกนำแล้วเราแนะนำเราอัน
Regardez, c'est marqué au sol.
เบิ่งผู้บ่าวฝรั่ง
Parce qu'il est marqué vélo pied à terre, tu vois.
อ่าความความจริงเป็นผู้สาวนี่ล่ะ
Pied à terre.
เห็นบ่ความจริงเป็นผู้สาวสีดำแล้วกวนตีนอ่าแม่นแหละความจริงเป็นลาวกวนตีนความจริงเป็นลาวกวนตีนเขาเออเห็นบ่ทุกคนความจริงเป็นผู้สาวเสื้อดำนี่กวนตีนเพราะว่าเมื่อกี้แล้วสติกเห็นผู้ชายผู้หนึ่งแล้วมาก็หายกับเราแต่เมื่อกี้ละวัยรุ่นแล้วเขาเจ้าขี่รถถีบไกลไปเห็นบ่เขาเจ้าหายละเป็นเขาเป็นลาวหายเขาเออ <laughs> เป็นผู้หญิงที่หายได้อยู่พี่บอกว่าผู้หญิงผู้ชายหายหาย เห็นว่าน่าฮักทุกคนส่วนหลายมีแต่คนแก่แล้วเขาจะจับมือกันไปเที่ยวสินะ <laughs> ชีวิตแบบนี้เออชีวิตแบบเรียบง่ายแต่มีความสุข เนี่ยเขาจะเอิ้นว่าชีวิตเรียบง่าย แต่ว่าบ่บ่บ่ง่ายสิได้มาสินะเขาจะเอิ้นเนาะก็แม่นบางคนนะชีวิตแบบเรียบง่ายง่ายแต่มันบ่ง่ายล่ะสิมีคนที่สิมาใช้ชีวิตเฮาสินะเออชีวิตเรียบง่าย แต่บ่ได้มาง่ายๆน่าฮักคนแก่ฝรั่งเขาจะจับมือกันย่างตามถนนนะสิเออ <laughs> ฮั่นแหละทุกคน คลิปนี้ก็มาฟอร์สู่ทุกคนฟังฮั่นแหละก็คือบ่ต้องไปฟังประสบการณ์ประสบการณ์คนที่มันอยู่ต่างประเทศบ่ต้องอะไรมันก็คือว่าเป็นอ่าอีหยังที่แบบมันใส่กันบ่ได้ภาษาอังกฤษก็เป็น useless เออ มันแบบเฮาต้องมาประสบพบพ้อโดยตัวเฮาเองอะสินะเฮาจังสิฮู้เพราะว่าสิบคนเว้าภาษาลาวเฮาเว้าหยังว่าสิบคนเว้าบ่เท่าตาเฮาเห็นอะสินะรถติดอีหลีนะโอ้สบายแต่ว่าทุกคนอืมสติกมันนั่งอยู่นี่ละบ่ส่วนหลายมีคนมาถามทางมักถามทาง คนมาเที่ยวก็กำลังหลาย คนมาเที่ยวหลายหลายเฮ็ดเวียกเวียกนี่ละแล้วผ่านไปไวๆเด้อทุกคนเออ และอีกอย่างหนึ่งทุกคนบ่ต้องไปดูถูกแบบมีมีหลายคอมเมนต์มาให้สาวติ๊กว่าเป็นอย่างอันอายุยังน้อยบ่ไปเรียนอาชีพเป็นหยังต้องไปเป็นแม่บ้านไปอยู่เฮาต่างประเทศมาเป็นแม่บ้านสินะก็คือว่าสาวติ๊กขอบอกการมาอยู่ต่างประเทศนี้ถ้าเจ้ามีเวียกเฮ็ดถือว่าชีวิตของเจ้า complete complete หรือว่าชีวิตของเจ้าสมบูรณ์แบบทุกคน เพราะว่าเจ้าสิได้เรียนไปแต่ละ step แต่ละ step ก็สินะเออนั่นแหละ แล้วก็เรื่องเฮ็ดเวียกแล้วบ่ต้องไปฮิบ่ต้องไปติเขาอยู่พีอยู่ต่างประเทศโดยเฉพาะอยู่ประเทศฝรั่งเศส เงินเดือนเนี่ยมันบ่มีอ่ามื้อนั้นละสติกถามผัวถามติถามผัวว่าเงินเดือนขั้นต่ำนี่ได้เฉพาะคนต่างประเทศบ่เขาเจ้าใส่เฉพาะต่างประเทศบ่ผัวสติว่าบ่แม่นทุกคนทุกฝรั่งที่เริ่มเฮ็ดเวียกก็คือได้เงินเดือนขั้นต่ำทุกคนหมดหันแหละก็คือว่าประเทศเขาก็คือว่าทุกอย่างล่ะคือกัน อืมแต่ว่าเฮาอะสินะเฮาบ่ฮู้หยังเฮาบ่ฮู้หยังเฮาเฮามาแต่ประเทศเอ่อมาแต่ต่างประเทศว่าซั่นต่างประเทศเนาะเฮาได้เวียกเฮ็ดถือว่าสุดยอดแล้วทุกคนเออซุมื้อนี้สติกบ่ว่าถ้าเป็นไผล่ะมาเว้าว่าสติกจังซั่นสิถ้าว่า ถ้าว่าสาวติ๊กเจออีหยังมีหลายคอมเมนต์ที่มาคอมเมนต์สติ๊กแต่ว่าซุมื้อนี้สาวติ๊กยังบ่มีเวลาเด้อบ่มีเวลาทุกคนบ่มีเวลาคอมเมนต์ก็มาคอมเมนต์ก็ขอบใจที่มาคอมเมนต์ที่เข้ามาส่งคลิปวิดีโอสาวติ๊กแต่ว่าสาวติ๊กยังบ่มีเวลาที่สิมาเว้าเกี่ยวกับคอมเมนต์เมื่อก่อนสติ๊กเฮ็ดคลิปวิดีโอว่าโอเคมีคนคอมเมนต์แล้วสติ๊กจับมาเว้าจังซั่นสิเนาะซุมื้อนี้สติ๊กบ่มีเวลาเออบ่มีเวลาแบบเฮ็ดคลิปวิดีโอนั่งเว้าแล้วบ่ได้ตัดต่อนะ <laughs> ซุมื้อนี้ก็เลยบ่มีเวลา ก็เลยว่าถ้าสติ๊กมีเวลาสติ๊กสิมาฟอย แต่ว่าถ้าว่าเว้าแต่สติ๊กสิบอกไว้ก่อนนะเพราะสติ๊กได้เฮ็ดคลิปวิดีโออันเว้าแล้วสติ๊กสิเว้าตรงๆแล้วรับให้มันได้เออเพราะว่าโดยเฉพาะเป็นเรื่องเฮ็ดเวียกอะสินะเฮ็ดเวียกบ่ว่าสิเป็นแม่บ้านล้างห้องนอกห้องน้ำอะสิทุกคนเอ้ยถ้าเจ้ามาอยู่ต่างประเทศเจ้าได้เฮ็ดเวียกถือว่าชีวิตของเจ้าสุดยอดแล้วบ่ต้องไปติบ่ต้องไปหิเขา อ่าก่อนที่ว่าคนอื่นจะต้องเบิ่งตัวเองก่อนว่าชีวิตของเจ้าแล้วว่าโอเค เงินเดือนละกินนั่นหมดเดือนบ่กินกลมเดือนบ่สินะเออต้องคิดมุมนี้ทุกคนชีวิตอยู่ต่างประเทศบ่แม่นของง่ายบ่แม่นอ่าโอ้เมียฝรั่งเมียฝรั่งคือว่าคือที่เว้าไปหลายๆคลิปว่าเมียฝรั่งก็มีหลายแบบหลายสไตล์แต่ว่าทุกคนใช้ชีวิตมันบ่คือกันสำคัญก็คือเจ้าได้อันได้เป็นเบิ่งโดยตาของเจ้าเองสินะทุกคน สติกกาว่าเพราะว่าสติกหั่นแหละเออเฮาก็ถือว่าบ่ได้มีประสบการณ์อยู่ต่างประเทศหลายแต่ก็ก็มีน้อยหนึ่งก็แม่นเออ <laughs> ยังบ่มาเป็น <laughs> คนแก่สิเบื่อสติกสติกเว้าแลบๆๆ <laughs> อันนี้ล่ะ เห็นบ่ทางหลัง เห็นบ่ทางหลังบ่ทางหลังสติกเป็นต้นอ่าต้นใบม่อนนะที่อันสติกกินล่ะทุกคนเห็นบ่เต็มเต็มแต่ฝรั่งเขาบ่กิน มันแสบแต่สติกกินแล้วมันเข้าห้องน้ำเห็นบ่หลายหลายเดี๋ยวนี้ก็แม่นเบิ่เรียงสับลาบนี่เรียงสับลาบลาบสับลาบนี่เต็มห้องกับแต่ว่าสติกไปจับอยู่อยู่ใกล้ๆโพลีคลินิกละเออเอามากินแต่ว่าซุมื้อนี้บ่ยากละบ่มาปานนี้คือสติกอิจฉาละเวลาเห็นอันเห็นอัน auto-école ละเป็นโรงเรียนสอนขับรถละ <laughs> สติกอยากยำได้เหรอสิเป็นโอกาสของสติกเห็นบ่มีทุกมื้อทุกมื้อละบางมื้อหันออกจากเฮือนมาก็เห็นคันหนึงว่าสินะแบบอยากสติกอยากอันใดแล้วสินะแต่ว่าเออทำอีตรงนั้นก่อนซุมื้อนี้สติกบ่ได้เว้าเรื่องอันไปเฮียนขับรถแล้วบ่ได้เว้าเกี่ยวกับเฮียนขับรถแล้วเพราะว่าก็คือว่า <laughs> ต้องทอนเงิน ทุกคนต้องต้องทอนเงินซื้อรถก่อน เพราะว่าถึงสติกสิได้ใบขับขี่มันก็ยังบ่มีรถแต่นั่งอยู่นี่มีผู้บ่าวมาหลายแล้วทุกคนเออบางบ่าวแต่บ่สนใจหรอกสติกก็สิแล้วสติกมาที่สุดแล้วสติกมาที่สุดแล้วบ่นั้นไผอะเป็นคนเก่งอันมันมีอัน character ล่ะทุกคนมันมี character อันผู้หญิงบัสกับผู้ชายบัส character ใจฮ้อน character บ่ย้านไผเควินว่าว่าสติกสติกได้ character น้อยหนึ่งว่าซั่นแต่บ่มันเป็นอัตโนมัติสติกแบบบ่บ่ได้กับไผดอกได้กับผัวหั่นแหละเอออากาศดีจ้ะคนส่งข้อความมาบอกสติกว่ามาตั้งแต่สิบนาทียังบ่ฮอดปานนี้สงสัยสิหลุดรถติดอยู่กลางทางโอ้ปกติแล้วมันมีตำรวจมาจอดอยู่บนนั้น แต่ว่ามื้อนี้บ่มีมื้อนั้นแล้วสติกมานั่งปุ๊บแล้วเห็นตำรวจมาแล้วอันส่งอันข้อความบอกว่าเออระวังนะมีตำรวจอยู่อันห้าอันลีอยู่กองขัวว่าซั่น <laughs> โอ้ชีวิตมีความสุขทุกคน เพราะว่าสติกต้องการแบบนี้แหละทุกคนสติกเว้าเรื่องนี้มีความสุขเพราะว่ามันนั่งอย่างนี้นะ <laughs> มีหนึ่งชั่วโมงที่แบบ เออเอาทุกคนนั่นแหละมือนี้สำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้หลักใหญ่ใจความก็คือสติกมาเว้าให้ทุกคนฟังซื่อๆว่าโอเค ประสบการณ์มาอยู่ต่างประเทศประสบการณ์อยู่เมืองนอกแล้วบ่ต้องไปฟังไผ ฟังฟังแต่ฟังเบิ่งเพื่อความบันเทิงซื่อๆเด้อเออ แต่บ่ต้องไปเอาของเขามามามาใส่ชีวิตตัวเอง เพราะว่าชีวิตทุกคนมันบ่คือกัน เอออันแหละอ่ะสำหรับคลิปนี้สาวติ๊กต้องขอตัวลาไปก่อนทุกคนสาวติ๊กสิปิดโทรศัพท์ไปก่อนฮันแหละเดี๋ยวพวกก็สิมาหับแล้วก็สิไปหับลูกชายอันแหละเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย